ปีนี้เราก็ประกวดซึ่งบางงานเราก็ไปเองแต่บางงานออกต่างจังหวัดเนี่ยคือตั้งแต่ผมทำบ้านทำอะไรแล้วก็ยุ่งไงก็ไม่ได้เดินทางต่างจังหวัดก็จะเพิ่งเดินทางต่างจังหวัดก็คือไปงานพิษณุโลก
ที่เพิ่งผ่านนี่ที่น้องสันไปเนี่ย เขาก็จะพาเมียเขาไปด้วยนะฮะน้องเหมยนะฮะพากินจนน้ำหนักขึ้นนะฮะ
เดี๋ยวจะลงรูปให้ดู
อันนี้งานแรกเลยก็คืองานนั้นก็แบบคนส่งพระเยอะมาก
งามวงวาน
ที่ว่าตอนนั้นที่ว่าไปดมอะไรนะน้อง
มาจาก
เนี่ย45 องค์
นะได้รางวัลที่2เนี่ย2 องค์แล้วก็รางวัลที่3เนี่ย1 องค์
อันนี้ก็คือศูนย์ราชการใช่ไหมนะงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่มาก
แต่งานเนี้ยเราก็เริ่มส่งพระแบบเฮ้ยเต็มพิกัดแล้ว
อะไรเงี้ยก็ให้ท่านรัฐมนตรีก็ขึ้นไปรับตังค์หรอกเพราะว่าเขาจ่ายตังค์มาเยอะ รับตังค์บ้าง
คุ้มไหมเนี่ย เหนื่อยไม่เดินทางไปโคราชผม
อ้าว
ผมเฮ้ยพี่เฉินมีภารกิจในพี่เฉินมา
อ้าว
พี่ไปไหน
ฮะ
พี่ไปไหน
พี่ไปโครวย
สวัสดีครับมาพบกับผมเฉินรังเทพครับและ ท่านรัฐมนตรีกระทรวงคลัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คนลังเทพครับคนทำหน้างงอยู่เลยแล้วก็น้อง
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสันลังเทพครับ
สารลังเทพนะครับเมียเรียก
ไอ้สัส
แล้วก็นี่ครับผม
สวัสดีครับผมไปพระมันเทพครับ กลับแล้วพี่
มาแค่นี้เหรอ
มาแค่นี้แหละพอแล้วบ๊ายบาย
จริงป่ะ โชคดีโชคดี
ค่าตัว500ก่อนเลย 500 พันนะครับมี
500หรือพันโอนด้วยนะโอนด้วยนะ
แล้วก็
แล้วก็นี่อีกท่านนะครับซุปเปอร์ VIP ครับ ขึ้นนะ
โอ้โห
กำลังทักอยู่แล้ว
โอ้โห
นี่
กำลังเต็มปากเลย
สี
คนนี้ซุปเปอร์ VIP นี่ซื้อพระผมเยอะมากครับหลายหลายล้านมากนะก็คือไม่เปิดเผยใบหน้านะก็ขอฟอกนะครับ
ฟอกตอนนี้ฟอกอะไรอยู่ครับ
ฟอกไต ไตไม่แข็งแรง
คือวันนี้ก็
นั่งคุยกับท่านรัฐมนตรีนะฮะอ่ะเดี๋ยวมานั่งกันก่อน เอาไม่เอาเก้าอี้มานั่งเลยหนู
อ๋อยังไม่ได้แนะนำหนูเลย นี่ครับ
เอาครึ่งตัวแล้วเต็มตัวเราวันนี้
นี่ครับ หนูเลโกะครับวันนี้เป็นไงนี่แต่งตัวเท่มากเลย
แนวมากเลย ถอยหน่อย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 
นี่
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยอีกถอยอีก
ไปอีก
เออถอยอีก
หนูเลโกะจังรังเทพครับ
น้ำท่วม อันนี้แนวไหนอะ
แมวบ้า
วันนี้พอดี เดอะจอนะฮะก็
ยังไม่ออกจากคุกก็
อีกแล้ว
ยังไม่ออกจากคุก
คดีอะไรกัน
เพราะว่า ขายน้ำท่อมให้เด็กป.3
ไม่ อะไรดีน้ำท่อมเนี่ย
ใช่ก็มันขายได้กำไรดีไง
เหรอ เสี่ยงนะติดคุกเลยนะ
ใช่ใช่เขาชอบด้วยเขาชอบเข้าไปข้างใน
อ๋อ
เขาบอกว่าเข้าไปข้างในแล้วเขามีความสุข
หนมไหม อ๋อ
เข้าไปตั้งแต่คืนแรกเลยมีคนเอาขนมมาให้จอให้เขาขนมให้จอเสร็จพอปิดไฟแล้วดึกๆก็คานมาอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า อ่า
หนมนะหนม
จอมก็ไม่พูดนี่เดี๋ยวจอมมันก็ยิ้ม
ก็ชอบ
นอนคว่ำเลยฮะ
ใช่เขาชอบ
ก็คือวันเนี้ย
อ่ะหนูเลโกเอาเก้าอี้มานั่งก่อนไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
เดี๋ยวให้น้องสันเอาเก้าอี้มาให้น้องเขานั่งหน่อยเก้าอี้สูงเก้าอี้ต่ำก็ได้ อันนี้นั่งก่อนนะ
อย่างนี้ดีกว่า
ก็คือว่า เรามาสรุปกันก็คือท่านรัฐมนตรีบอกเฮ้ย ปีนี้เราก็ประกวดซึ่งบางงานเราก็ไปเองแต่บางงานออกต่างจังหวัดเนี่ยคือตั้งแต่ผมทำบ้านทำอะไรแล้วก็ยุ่งเนี่ย
อืม
ก็ไม่ได้เดินทางต่างจังหวัดก็จะเพิ่งเดินทางต่างจังหวัดก็คือไปงานพิษณุโลกที่เพิ่งผ่านมาก็คืองานไหนที่ผมไม่ได้ไปผมก็จะ
ให้น้องผมเนี่ยน้องสันรังเทพเนี่ย เป็นคนดูแลก็คือแต่ว่างานไหนที่น้องสันไปเนี่ย เขาจะพาเมียเขาไปด้วยนะฮะน้องเหมยนะฮะพากินจนน้ำหนักขึ้นนะฮะจนคนทักว่าเฮ้ยท้องหรือเปล่า
เลิกท้องไหม
แต่มีพ่อนะ
โอ้ย
แล้วก็
แต่งานกรุงเทพเราไม่เคยนะไม่เคยพลาดนะ
แต่งานที่แบบกรุงเทพนครปฐมเงี้ยเราไม่พลาด
กรุงเทพนครปฐมไม่เคยพลาดอืม
แต่ถ้างานต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องใช้บริการให้น้องสันเนี่ยช่วยไปแต่ว่าถ้า
ให้น้องสันไปเนี่ย
ก็จะไม่สามารถส่ง
พาได้เต็มพิกัดเพราะว่าสันเขาบอกโหพี่มูลค่าบางทีมันเป็นสิบล้านเขาก็บอกว่า
ใช่ ใช่เขาชอบเยอะ
ไม่อยากเอาแบบองค์แพงๆไปก็จะอาจจะหายไปครึ่งนึงอะไรประมาณนี้ก็เรามาเริ่มงานแรกเลยเนี่ยท่านรัฐมนตรีก็งานแรกก็คืองาน
อืม ที่ไหน
สามพัน นี่
สัมผัสนะคนที่อะไร
ใช่งานสามพันเนี่ยเดือนมกราเลย30เลยเนี่ยเนี่ย
30
นี่อันนี้ก็คืองานสามพานก็เดี๋ยวจะลงรูปให้ดูอีกที
อันนี้งานแรกเลยก็คืองานนั้นก็แบบคนส่งพระเยอะมาก
ครับ
โอ้ยสัมภาษณ์
อันนี้เราก็1 2 3 4 5 6 6 1 6 6 2 12 6 3 18 6 4 24ก็คืองานนั้นน่ะ
คนส่งเยอะอยู่แล้ว
ส่งพระไปทั้งหมดนะฮะก็คือ
24 องค์ติดรางวัลที่2มา5องค์ติดรางวัลที่3มา1องค์อันนี้ก็คือ
งานแรกแห่งปี
งานแรก
ปี67นะอันนี้เราพูดถึงปี2567นะ
ครับ
แล้วงานแรกก็คือตามนี้เลยส่วนงานที่2เนี่ย
ที่ไหนเนี่ย
อันนี้จัดที่จันทบุรี
อ๋อ
ก็คือ
อันนี้
ที่จันเนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่า
แต่รายการไม่เยอะไง
มันไอ้นี่
มีอย่างหลวงพ่อคง
อ๋อ
เราก็เลยไปช่วยเขาส่งอันนี้ต้องน้องสันต้องเป็นคนแนะนำ
อันนี้รู้สึกจัดที่หอประชุมกระต่ายครับที่จันทบุรีก่อนงานแรกงานจันทบุรีปีนี้มี2งาน
นะฮะ อ๋อ
นี่งานที่งานแรกของปีก่อนที่หอประชุมกระต่ายครับ
ใช่ไหมแล้วงานนี้น้องสันส่งแล้วเป็นไง
ก็ส่งไปทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6
6 องค์
ท่านพ่อคงคนส่งเยอะมาก
6 องค์ เยอะไหมเป็นไง
มากโอ้โหแล้วโต๊ะเขาแยกละเอียดย่อยทุกรายการเลยมีทุกไม่ว่าวัดท่านพ่อด้วยแล้วก็วัดนอกวัดต่างๆมีหมด
ก็ น้องสันบอกว่าจะไปหาของ
ครับ
นี่คืออะไร
ยา
ห้ามกินขนมนะ ก็คือน้องสันบอกว่าไปเที่ยวจันทร์ใช่ไหมแล้วก็เลยเราก็ฝากไปเฉพาะท่านพ่อคมซึ่ง
ครับ
หลวงพ่อคงเนี่ยเราก็
ได้รางวัลที่1มาก็เยอะแล้ว
ครับ
ก็เลยฝากไปเป็นบางองค์
อันนี้ก็เป็น
มีทั้งหมดองค์นะฮะ
เดี๋ยว ลงภาพไปนะ
ร่วมกันเผยแผ่บารมีท่านพ่อไปด้วยนะครับ
ใช่ใช่ก็จะแบบ
อันนี้พูดง่ายๆก็คือ
ไพลีพินาศ
เล็กเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเนื้อเงินแล้วก็เนื้อนวะโลหะแล้วก็เนื้อกระไหลทองแล้วก็เนื้อทองแดงเนี่ยคือมีทั้งหมด4เนื้อหลักเทพกินที่1หมดเลย
สุดยอดนะครับงานนี้
แล้วก็จะมีกิ่ง
พุทโธแล้วก็เป็นขุนแผน เสน่ห์จันทร์ใช่ไหม
ทุกองค์ก็คือได้ที่หนึ่งหมดอันนี้
กิ่งโลกนะ
ไม่ใช่โลกนาถนะ
อันนี้เรียกว่าเป็นกิ่งอะไรครับอันนี้
ไม่ใช่กิ่งพุทโธพูดผิด
กิ่งสุวรรณโนครับ
กิ่งสุวรรณโน
เนี่ยก็คือ
ฝากสารไปตอนนั้นก็คืออันนี้เป็นงานที่2ของปีนะ ก็ต่อมาก็จะเป็นงานที่3
ไวขึ้น
งานที่3นี่งานที่3นี่ก็คือ
ที่ไหน
18 มีนาคมพี่
อ๋อมีนาเดือนมีนาแล้ว
ศูนย์ราชการ
อันนี้ที่
ศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะฮะถ้าศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะท่านรัฐมนตรีแล้วก็ผมเฉินรังเทพแล้วก็สันก็คือพูดง่ายๆว่าไปหมดทุกคน
ไปหมดไปหมดถ้าอยู่กรุงเทพนี่ไปหมด
พอเวลาเราไปเสร็จแล้วเราก็จะไปที่ไหนต่อ
อืม
ไปที่ไหนนะที่มีน้องเบลเยียมอะไรไหม
ไปเปลี่ยน
ไหนดูแค่
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ที่มีน้องเบลเยียมใช่ไหม
ไม่ใช่
ทะเล งามวงวาน
ที่ว่าตอนนั้นที่ว่าไปดมอะไรใช่ไหมน้องเบลเยียม
ไม่กล้าจะ
ก็
อันนี้
งานศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะก็คือเป็นงานที่3แห่งปีก็คือ
อันนี้งานน่าจะเป็นของพี่โอกันตนานะ
เนี่ย
อ๋องานพี่โอกันตนาใช่ไหม ที่จำได้แล้วที่มีคนมาสัมภาษณ์พี่ในงานพี่โอเนี่ยเขามาสัมภาษณ์ปุ๊บแล้วเขาก็บอกขอสัมภาษณ์หน่อยครับแล้วเขาก็หันมาเขาบอกอ้าวนึกว่าผู้หญิง
ใช่งานใหญ่มาก
พยายามจะหาเซียนผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวไอ้เหี้ยกูหัวแดงๆผมยาวๆเขาก็เลยสัมภาษณ์เราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ส่วนงานนี้ก็คือเดี๋ยวนะ1 2 3 4 5 6 7 8
9 9 1 9 9 2 18 9 3 27ใช่ไหม
27
9 4 36 9 5
36
45
45
45อ่ะ
ก็คืองานนี้ส่งมาทั้งหมด48องค์นะฮะ
48
48องค์ได้รางวัลที่1เนี่ย45องค์นะได้รางวัลที่2เนี่ย2องค์แล้วก็รางวัลที่3เนี่ย1องค์
ใช่
อันนี้ก็คือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะงานนี้ถือว่าเป็นงานใหญ่มาก
ใช่
แต่งานเนี้ยเราก็เริ่มส่งพระแบบเอ้ยเต็มพิกัดแล้ว
ส่วนมากศูนย์ราชการจะเป็นงานใหญ่หมด
ใช่ใช่ใช่ก็คือ
พระเยอะคนก็เยอะคนขายก็เยอะ
ส่งเยอะคนก็เยอะ แต่ของเราเนี่ยมักจะได้แชมป์โต๊ะบ่อยๆก็หลายหลวงพ่อนะ
ครับ
ก็
หลังๆนี่ขึ้นเวทีบ่อยอ่ะ
นี่ล่าสุดคุณก็เพิ่งขึ้นเวทีที่พิษณุโลกเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดี๋ยวถึงพิษณุโลกเดี๋ยวโชว์รูปให้ดูหน่อย
เวทีมวยอ่ะ
ขึ้นไปรับตังค์ไง
อ๋อ
คือแบบว่า
ได้แชมป์เยอะๆอะไรเงี้ย
นี่ครับ
ก็ให้ท่านรัฐมนตรีก็ขึ้นไปรับตังค์
ครับ
เพราะว่าเขาจ่ายตังค์มาเยอะให้เขารับตังค์บ้าง
คุ้มไหมเนี่ย
อันนี้ก็เป็นงานที่3ใช่ไหมเอ้ย 3อ่ะไม่ใช่4ดิ4ดิก็คือ
ที่สาม สี่ละสี่
4ป่ะวะ
สี่
สามเลยครับ
3 เหรอ
3
เออสามสามสาม
สามพานแล้วก็
3 3
ใช่
สาม
จันทบุรี
3 โอเค
สามสี่มีนา
แล้วก็ศูนย์ราชการ
โอเคโอเค
เมษามีไหม
ก็มาที่31มีนาอีกนะฮะ
เอามีอะไร
อันนี้ก็คือ งานจันทบุรี
อันนี้งานใหญ่ก็คือเซ็นทรัลจันทบุรี
งานนี้
เอาไปนี่
เราไปกันหมด
ไป
อาจารย์ลักษณ์ศรีเกตจัด
งานนี้
ใช่ไป
ใช่
งานใหญ่
บอสก็ไปนะบอส
ใช่
บอกก็ไป
ใหญ่รังเทพก็ไปนะงานนี้
แล้วเรากินข้าวมันไก่อ่ะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่สิงคโปร์อ่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อจำได้แล้วร้านนั้นที่เราไปอยู่ในห้างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วบอสต้องจ่ายเป็นหมื่น
ที่ไหน
ใช่ใช่ใช่แล้วบอสไปทีไรจ่ายหมื่นทุกทีเลยวะ
ที่สั่งทีเนี่ยโหกระจาย
ก็งานนี้เยอะมากเนี่ยนะนั่งนับแบบ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 5 10 1 10 12 20 13 30 14 40 50 16 60
งานเยอะโหเยอะมาก 10 20 30 40 50 60 70 79
17 70 70 71 72 73 74 70เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย70แค่79เหรอ
79 79 79 ไง
71 72 73 74
ก็นี่มันหายองค์ไงก็79ไง
ไม่มันมีที่2กับที่3ไง
อ๋อก็77
77ใช่ไหม 78 79 80อ๋อก็คือส่งไปทั้งหมดเนี่ยทั้งหมด7
71ที่ 1 77 79
อ้าวไอ้หาเขียนไว้อยู่ก็ ส่งไปทั้งหมด79องค์นะได้ที่1
อ่า
77องค์
ใช่ถูกต้อง
งานนี้ได้ที่71องค์
อ่า
ได้ที่2มาองค์นึงแล้วก็ได้ที่3มาองค์นึง
อืม
เนี่ยแหละมาตรฐานรังเทพอันนี้ถือว่าเป็นงานที่เท่าไหร่นะงานที่
สี่
สี่ค่ะ
สี่สี่
4
สี่ของ
เนี่ยแล้วก็เรียงกันมาเลยเนี่ย
นะอันนี้ก็คือมาตรฐานรังเทพก็คืองานเนี้ยบอสก็เอาพระของบอสมาส่งด้วยนะหลวงพ่อเริ่มอะไรด้วยก็เลย
มาเริ่มมาเริ่ม
จะเยอะแต่ถามว่ามาตรฐานเรานี่ก็ถือว่าใช้ได้นะ
คือส่งไปขนาดนี้แล้วหลุดได้ที่2ที่3มาอย่างละอันเนี่ย
ก็ถือว่าโอเค
นะอ้าวหายแล้วหน้าจอโอเคจากงานที่4ใช่ไหม4หรือ5
จริงสิแป๊บเดียว
เห็นคนเร็วแล้ว มางานที่5แล้วเป็นเดือนมิถุนาเลย
อ่ะเดือนอะไร โอ้
เดือนมิถุนาเลย
ไม่ประกวด2 เดือน
อ๋อมิถุนาเดี๋ยวนะแป๊บนึง
ใช่เหรอ
อันนี้
เมษาแล้วพฤษภาคม
มิถุนาอันนี้สมุทรปราการงานที่อิมพีเรียลเวิลด์สำโรง
อิมพีเรียลเวิลด์สำโรงครับ
คืองานเนี้ย
ที่ได้รางวัลที่ได้ส่งน้อยเพราะอะไร
เขาเหมือนกับ
บางรายการไม่มีอะ
หลายหลวงพ่อไม่มี
ไม่มี
หลายหลวงพ่อไม่มี
ก็เลยเราก็เลยส่งน้อย
แต่เราก็ส่งไปทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 1 7 7 2 14แล้วก็15 16 17 18 19 20ก็คือส่งไปทั้งหมดเนี่ย21องค์
นะได้รางวัลที่หนึ่ง20 องค์
แล้วก็ได้รางวัลที่2เนี่ย1 องค์
หนึ่ง หนึ่งองค์
คืองานเนี้ยจะเน้นเป็นทางปู่ทวดเพราะว่ามีหลายหลวงพ่อเนี่ยเขาแบบว่า
ทั่ว พ่อพรมไม่มีปู่โต๊ะเงี้ย
ปู่โต๊ะก็ไม่มี
ไม่มี
คือเหมือนกับหายไปหลาย
อืม
หลวงพ่อนะพ่อปานก็ไม่มี
ไม่มี
งานนี้ก็ยังงงแต่ว่าหลวงปู่ทวดคนส่งเยอะปกติ
ดับแล้วค่ะ
นะฮะเอาดับแล้วโอเคเอาไปรวยแปะเฉยเลย อันนี้งานที่อะไรเนี่ย
ห้า
ที่ห้า
5แล้วโอเค5แล้ว แล้วก็งานที่6นะฮะงานที่6จัดเดือน8กรกฎาคมนะฮะเป็นงานสามพรานอีกแล้ว
หก สะพาน
งานเดือนกรกฎาคมนะฮะสามพรานอีกแล้วนะฮะนี่คือมาตรฐานรังเทพก็
ส่งไปทั้งหมด
1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 8 8 2 16 8 3 24ใช่ไหม
24 84 32 แต่ไม่ถึง
24 25 26 27 28 29 30 31 อ่ะ
อ่า
31 32 3 4ก็คือส่งไปทั้งหมด34องค์นะฮะได้รางวัลที่1อ่ะ31องค์ได้รางวัลที่2มา3องค์เนี่ยก็คืองานสามพรานก็ทุกคนก็รู้ๆอยู่สามพรานก็คือ
34
งาน
งานใหญ่
งานใหญ่แล้ว
งานใหญ่ก็คือว่า คือเป็นระดับต้นๆอ่ะสูสีกับศูนย์ราชการ
คนนครปฐมเล่นพระเยอะนะนครปฐมภาคกลางก็เยอะ
ใช่ไม่แล้วคือคนเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้คือพอมีงานใหญ่เขาอยากได้รางวัลที่หนึ่งงานใหญ่เพราะว่าเวลาประกวดเนี่ยมันสมศักดิ์ศรีแล้วเวลาขายมักจะได้ราคา
ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นงานสามพราน จัดครั้งที่2ในกลางปีนะฮะ
แต่พี่เล่นกล้าม
ไม่เกี่ยวกับเปล่าอ้วนไงช่วงนี้น้ำหนักตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านน้ำหนักไม่ขึ้นมา7
มันแขนใหญ่ขึ้น เพิ่งสังเกตนะ พี่แขนใหญ่ขึ้นเยอะเลย
โล
คิดว่าเล่นกล้าม โอเคครับ
คนนึกว่าแม่งเป็นเบาหวานหรือว่าทำไมบวม ก็
งานที่6ครับ
ต่อไปเป็นงานที่ 6นะ
ที่หก
6แล้วครับต่อไปงานที่7
เจ็ดแล้วต่อไปเจ็ดแล้ว
งานที่ 7 งานที่7 ก็คือ
งานที่7แล้ว
งานโคราชแต่งานโคราชเนี่ยคือ
ไปไหม
น้องสัน
ไม่ได้ไป
ไปกับภรร
เมียนะฮะ
ภรรเมีย
ไปกับภรรเมียก็คือผมเฉินรังเทพกับท่านรัฐมนตรีไม่ได้ไปก็ฝากพระน้อง
ไม่ได้ภรรยา
งานเจ้าถิ่นเลยครับ
เข้าไปนะฮะ งานเจ้าถิ่นใช่ไหม
ถิ่นใครอ่ะ
เมีย
เมีย
เมียดิครับ
ก็ไม่มีรางวัลที่2เนี่ย1 2 3 4 5 6 6 1 6 2 2 6 3 18 19 20 21ก็คือส่งไปทั้งหมด21องค์นะให้สันไปส่ง สันไม่ตีหัวกรรมการบอกว่าทำไมได้ที่หนึ่งหมดเลยวะ
ยังงงเลยได้แชมป์หมดเลย
มี
ก็คือ
บีจี้อยู่ข้างหลังนะ
ส่งไปทั้งหมด21องค์ที่1 หมดเลยก็คืองานโคราชก็คือเฉินไม่ได้ไปก็คืออาจจะติดภารกิจไม่ว่างช่วงนั้นกำลังแต่งบ้านแบบหนักๆเลย
ครับ ครับ ครับ
เสียตังค์เยอะๆนะ
ก็จะยุ่ง เยอะมาก
แต่เห็นพี่เจมส์โทรมาหาผมว่าแซมพี่เฉินเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมเดินทางไปโคราชบอกอ้าวผมเฮ้ยพี่เฉินมาคิดในใจพี่เฉินไม่มานี่หว่าแล้ว
อ้าว
อ้าวไม่บอกพี่
พี่ไปไหน
เออ
ฮะ
พี่ไปไหนนะ
พี่ไมโครรวย ก็คืออันนี้เป็นงานที่เท่าไหร่นะที่ไปเนี่ย
เจ็ดครับ
ถือว่าเป็นงานที่7ของปีนะอ่ะก็คือมาตรฐานก็ไม่เคยตกนะฮะก็ได้รางวัลตามนี้เลยนะฮะอ่ะต่อไปก็เป็นงานที่เมืองสิงห์บุรีนะครับงานที่8งานที่8นี้ก็
เจ็ดเจ็ดเจ็ด แปด ไม่ไปไหม
ผมกับคุณก็ไม่ได้ไป
ไม่ไป ก็คือไม่สบายอ่ะ
ก็ ใช่ใช่ใช่
ไม่สบายไม่สบาย
แล้วก็ฝากสัน
สารไป
สันไป
ไปกับภรรเมียอีกแล้วนะ
ก็ส่งไปทั้งหมดเนี่ย1 2 3 4 5 5 1 5 5 2 10 5 3 15 16 17 18 19 20อ่ะก็คือส่งไปทั้งหมดอ่ะ20องค์นะ
จริงๆนะไปมากกว่านี้สันบอกไม่ไหวพี่เอาแค่นี้พอ
ใช่ใช่
ก็ตอนแรกอาจจะเอาไปเยอะสันบอกพี่ดูผมกลัวถ้าผมหายไปสักองค์นี้แบบโอ้โหต้องรับผิดชอบนี่สันบอกอ้วกนะ
อย่างงั้นสันต้องทำหายให้หมดเลย
บอกว่า ใช่
สันนี่ก็ เมียยังเล็กลูกยังเด็กด้วย
เหมือนพี่ยอดอ่ะ
ครับ
ก็คืองานนี้ก็ส่งไปทั้งหมด
21ครับ
อ่ะ
21ใช่ไหม
ก็
หลุดได้ที่2มา1องค์อันนี้ก็จะเป็นมาตรฐานของรังเทพคือการที่เราพูดเนี่ยอย่างเนี้ยบางคนเนี่ยคำว่าพระสวยอ่ะคือมันใครก็พูดได้แต่สวยแล้วเรามีอย่างเงี้ยมาให้ยืนยันอันนี้คือมาตรฐานของ
ครับ
ใช่
รังเทพนะ โอเคอันนี้งานที่อะไหรวะ
แปด
แปด
อ่า
อันนี้เก้า
งานที่9นี่รัวๆเลยนะนี่
นี่ที่ไหนอ่ะ
งานนี้ส่งนี่เชียงใหม่
โอ้โหงานนี้จำได้
เชียงใหม่
นี่น้องสันไปอ่ะ
ไปหาลูกสาวพอดี
เราก็ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไกล ก็คือ
งานนี้ก็ส่งสันรังเทพไปอีก
ครับ
สันก็บอกว่า <coughs> ยิ่งไกลยิ่งไม่อยากให้พระส่งเยอะ
กลัวหาย
กลัวแบบเขานั่งเครื่องไปด้วยใช่ไหมไปกับภรรเมียใช่ไหม
ด้วยรอบนี้เขาไม่ได้ โดนสแกนสองสามรอบครับสแกนเพื่อเปิดดูว่ากล่องใส่อะไรครับเพราะเป็นกล่องเหล็กไงครับมันเป็นกล่องเหล็กใช่ไหมครับเขาก็สแกนว่ายาเสพติดหรือเปล่าหรือของผิดกฎหมายหรือเปล่า
ดูพระเนี่ยนะมันเป็นยังไงเล่าให้ฟังได้ค่ะ อ๋อเป็นกล่องเหล็ก แล้วก็เปิดให้เขาดู
เขาเปิดดูก็ใช่
อ๋อก็คือขึ้นเครื่องก็สแกนดูมีเหล็กมีอะไร
เพราะว่าเวลาเราพี่เฉินแพ็คกันบางทีแพ็คแบบหลายชั้นบางทีซ้อนหลายชั้นเขาก็เอ้ยมันเห็นกล่องเรียงๆกันเยอะมากเลยกล่องมันก็
อ๋อมันก็เหมือนยาเสพติดได้นะคิดอย่างนั้นนะ
ใช่ครับเพราะว่าขึ้นทางเหนือมันอันตราย
พอเปิดออกมาเขาถามไหมเม็ดเท่าไหร่
อืม เป็นผงมัน
โอเคงานที่เท่าไหร่นะ
งานที่ 9
เก้าไปสิ
9 อ่ะโอเค 9 1 2 3 4 4 1 4 4 2 8 1 3 12
9แล้วครับเชียงใหม่เซ็นทรัลแอร์พอร์ตเชียงใหม่ครับ
4 4 16 16 17อ่ะก็คือส่งมาทั้งหมดอ่ะ17 องค์ก็คือได้รางวัลที่1อ่ะมา16รายการแล้วก็รางวัลที่2มา1รายการอันนี้ก็จะเป็นงานที่9ของ
ปีนะที่พวกเราไป
นี่งาน อันดับหนึ่งของภาคเหนือ
ภาคเหนือนะถือว่าเป็นงานใหญ่ของภาคเหนือนะ
ตอนที่เชียงใหม่
คนเยอะ
เสียเดียวคือไกล
ไกลใช่แล้วก็มางานต่อไปอันนี้ก็จะ
อ่ะ
งานที่10
เป็นโอ้ศูนย์ราชการเลย
พระปกเกล้าอ่ะ
7 ตุลาคม ที่ศูนย์ราชการพี่
งานพระปกเกล้าอ่ะ
ใช่ไหมนะ
งานของเสรีปรีชาครับ
โอ้โหงานนี้งานซุปเปอร์ยักษ์เลย
ครับ
ที่เราได้สองโต๊ะละสามโต๊ะอ่ะ
โหหลายแชมป์
ได้แชมป์เหมือนกัน
เราแชมป์ประมาณ
แชมป์สามโต๊ะทองสามโต๊ะสามโต๊ะที่ผมขึ้นไปรับอ่ะ
สามโต๊ะมั้ง แล้วคุณก็ขึ้นไปรับ
สามโต๊ะ
หลวงปู่ทวดสองแล้วก็หลวงพ่อพรหมใช่ไหม
สามโต๊ะสามโต๊ะ ใช่
ถ้ารัฐมนตรีเวลาขึ้นไปรับปุ๊บเนี่ยเขาจะขึ้นไปแล้วเขาจะอย่างนี้เลยนะเวลาเขาขึ้นไปเนี่ย
ใช่เหรอ
ปกติคนอื่นเขาก็รับกันอย่างนี้ใช่ไหม
นี่เขารับอย่างเงี้ย
คือทำท่าอย่างเงี้ยคือแบบ
ไม่ใช่
อย่างเงี้ยอะไรแบบอะไรของเขาอ่ะ
มีเหรอไม่ใช่ ไม่ใช่ใครนะใครเป็นพิธีกรนะรายการเนี้ย ที่เป็นดารา
พี่จ๊อบนิธิใช่ไหมครับ
พี่จ๊อบพี่พี
แล้วเวลาให้
ไอ้จอไปรับมันก็ขึ้นไปยักคิ้ว
ไปทำเดี๋ยวล็อกใส่เขา
ใช่
วันนั้นเจอบอดี้การ์ดเขาล็อกตัวอยู่
อันนี้ก็ส่งไปกี่องค์เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 10 12 20 13 30 14 40
นี่ งานนี้ได้หนึ่งถือว่าเก่งนะ
41 42 43 44 45 46
คนเยอะมาก คนส่งโคตรเยอะอะ
คือ47 48 49 50 51 52 53 54งานนี้ส่งไปทั้งหมด54องค์นะครับ
ก็ติดรางวัลที่1มา47องค์เลย
งานนี้คนเยอะมากนะ
47องค์โอ้โหงานนี้
หินมาก
อ่า
ติดที่1 47องค์ติดที่2มา
5รายการแล้วก็ติดที่
3มา2รายการ
วันนั้นเลิกงานกันรู้สึกประมาณ
2 ทุ่มละ
ทุ่ม 2 ทุ่ม
ห้าทุ่ม
กว่า
2 ทุ่มที่คุณกินขนมเขาอะ
ขนมอะไรวะ
ขนมหวานไงคุณจะกลับบ้านอีกอะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่ที่เขาให้เยอะๆอะ
ขนมไทยเขาใส่กล่อง
ก็หิวไง
อ๋อจำได้แล้วที่เราบอกหิวข้าว
เออนะ
ตอนนั้นจะ2 ทุ่มแล้วอ่ะแล้วเขาเห็นเขาบอกมีขนมไทยแจกอ่ะ
เดี๋ยวน้ำอีกแพ็คนึงอะ
ใช่ใช่แล้วก็ขอเขากินอ่ะ
เขายังบอกเลยว่าเออน้องนี่ตะกะ
งานของ
จำได้แล้วขนมหวานขนมแบบไอ้ทองหยิบทองหยอดแล้วก็ลูกชุบอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เอากลับบ้านอีกกี่ถาดอะ
เอาไปเพียบเลยเอาไป
น้ำอีกแพ็คนึงอะ
ใช่ใช่ใช่เพราะตอนนั้นหิวจริงเพราะว่า
โหกว่าจะได้พระคืนอะไรคืนมันจะ2 ทุ่มแล้วอ่ะ
แล้วเราก็กลับกินข้าวต้ม
เราไม่ได้กินข้าวเลยนะวันนั้นนะ
ไม่ได้กินเลย
เยอะ
เพราะพระเราโอ้โหส่งเยอะ
กินขากลับไหมกินร้านข้าวต้มขากลับไหม
ใช่ใช่
วันที่บอกหิวจะเข้าไปกินข้าวแต่เขาบอกหมดแล้ว
เออมันเหนื่อยมากนะวันนั้นแต่ว่างานนี้ก็
น่าภูมิใจ
อันนี้งานที่เท่าไหร่แล้ว
10
10แล้ว 10 แล้ว 10 แล้ว
ใช่ไหมโอเค
สมอง
ก็งานที่10ต่อไปก็งานที่11งานที่11เนี่ยจัดที่101งานนี้ก็นี่สันรังเทพไปนะฮะก็
เป็นงานใหญ่จังหวัดต้นๆของภาคอีสานเพราะว่าคนที่จัดคือคุณโจ้มหาเฮงจัดครั้งแรกก็บอกต้องใหญ่ที่สุด
อ๋อเหรอ
คนเยอะมากคนเยอะ
101นะ
ใช่
101 7ย่านน้ำ
ขีด1 2 3 4 5 6 6 1 6 6 2 2 6 3 18 6 4 24 6 5 30ใช่ไหม30แล้วก็1 2 3ก็คือส่งไปเนี่ยงาน101เนี่ยส่งไปทั้งหมด33รายการนะฮะก็ติดที่1มา30ติดรางวัลที่3ที่2มา3รายการ
ใช่
ที่3ที่4ไม่มีก็คืองานนี้ก็บอกสันว่าเฮ้ยสันมันใกล้ๆจะหมดแล้ว ขอเอาไปเยอะหน่อย สันก็เลยบอกเออเขาเอาเมียไป2คนเที่ยวนี้เขาก็เลยช่วยกันดูแล
สบาย on air ไหนครับผมก็ได้
ก็งานนี้ก็คือถือว่าก็จัดใหญ่นะน้องสันบอกว่าอะไรนะอาหารดีมากเลยอะไร
สุดยอดเลยครับ
เออเป็นยังไง
เลี้ยงอาหารแบบ
หูฉลามเลยใช่ไหม
ก็เหมือนกับบุฟเฟ่ต์เดินตักแบบสองฝั่งเลยคือ
ฟินมากเลยนะ
สุดยอดเลยครับผมไปเพื่อสิ่งนี้เลยครับ
แล้วงานล่าสุดเป็นไง เหมือนกันเห็นกำลังเหมือนกำลังจะพูดเลยนะแล้วทำไมหยุดพูด อันนี้งานที่เท่าไหร่เนี่ย
11
11ใช่ไหม
ถ้าไม่ถูกเดี๋ยวมีคนมาเม้นต์เอง
โอเค11ปุ๊บ มา
อันนี้เป็นงานรองสุดท้ายแล้ววันที่18พฤศจิกายนพุทธมณฑลพุทธมณฑล
พุทธมณฑล
อันนี้ถือว่าเป็นงานที่12ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
งานที่12งานนี้ก็คืองาน super big ของเพราะจัดที่พุทธมณฑลครั้งแรกเลย
ในรอบหลายสิบปีเขาบอกหลายสิบปี
แอร์เย็นสบายคนนั่งรอสบายนั่งดู สบายเย็นมาก
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
จริง
ผมจำไม่ได้
แอร์เย็นสบายมาก
ที่นั่งเป็น
ที่นั่งเป็นชั้นเนี่ย
ที่เขา ดู
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
แต่ที่กรรมการประกวดมันไม่ค่อย work เพราะเป็นทีละช่องทีละช่อง แต่คนที่ไปประกวดอะดี
นั่งรอสบาย
นั่งรอ
ฟินฟินอันนี้ก็ส่งไปทั้งหมดนะฮะเพื่อนๆ1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 1 9 9 2 8 9 3 27 9 4
ใช่ 36
36 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 36 บวก 10เป็นเท่าไหร่46แล้วก็
คณิตโอลิมปิก
46 แล้วก็มีส่งไปทั้งหมดอ่ะ48องค์
48
ติดรางวัลที่1อ่ะ46 องค์ แล้วก็ได้รางวัลที่2มา2องค์ ซึ่งงานเนี้ยแบบบอกเลยคนที่แบบได้รางวัลที่1อ่ะภูมิใจมาก เพราะว่างานเนี้ยคนส่งเยอะมากๆคือก็ระดับแบบ
ศูนย์ราชการนี่อะไรอย่างเงี้ย
นี่ก็เป็นงานที่12ที่สมรภูมิที่รังเทพไปลุยกันนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็อย่างที่บอกงานในจังหวัดเนี่ยก็ท่านรัฐมนตรีกับผมเนี่ย
ก็จะไป
ครับ
กรุงเทพหรือปริมณฑลนะ
ถ้าแข็งแรงนะถ้าไม่ป่วยหรืออะไรสักอย่างนะอะไรเงี้ยประมาณนี้
แต่ว่าต่างจังหวัดเนี่ยศาลก็ไปเพราะว่าเขาชอบไป
หากิน
ต่างจังหวัด
หากินคงกินข้าวอะไรเงี้ย
แล้วก็
ข้าวต้ม
งานล่าสัตว์เลยครับล่าสุดก็คืองาน
พิษณุโลกครับ
ใช่ครับ
พิษณุโลกนะฮะนี่ก็คือเป็นงานที่เมื่อ
วันอาทิตย์ที่ผ่านไปนี่เอง
รางวัลนี้ขึ้นเวทีครับ
ใช่โชว์รูปให้ดู
พระ อะไรพระชนะรวมชนะเลิศพิษณุโลก
ก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8 8 1 8 8 2 16 8 3 24ใช่ไหม8 4เท่าไหร่
32
32 8 5
40
40 41 42 43 44 45 46 47 8 9 50โอเคส่งไปทั้งหมด50 องค์นะฮะ50 องค์เนี่ยติดรางวัลที่1อ่ะ47 องค์เลยงานพิษณุโลกนะฮะแล้วก็ติดรางวัลที่3มา
ที่สอง
ติดรางวัลที่2มา3องค์รางวัลที่3กับ4ไม่มีเลย
คุณไม่เอามั้งเลยครับวันหลังไปขอที่สามขอก่อนไปส่งอ่ะผมขอโวเขียวนะครับวันนี้ไม่เอาโวแดง
ไม่เท่เลยพี่แล้วก็นี่ท่านรัฐมนตรีก็เดี๋ยวนะ
เอาโวเขียวมั่งอะไรเงี้ย
ผมเห็นคุณแท็กผมมาอยู่นะเดี๋ยวนะ
ไม่มีอ่ะมี
นี่ท่านรัฐมนตรีก็ขึ้นไปรับรางวัลเลยนะ
รางวัลชนะเลิศ
รวมชนะ
รวมอะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้งาน
พระอะไรวะ
งานพิษณุโลก
อันนี้รูปแรกเดี๋ยวส่งรูปให้ดูแบบชัดๆด้วยแล้วก็รูปนี้อันนี้ชัดหน่อยนี่นะฮะเห็นไหมเขายืน act มากเลยเนี่ยเขาจะยืน act นะแต่เขาไม่
ใส่แว่นไง
เนี่ยอันนี้ก็เป็นโฉมหน้าของพวกเราที่ไปลุยนะงานนี้จอไม่ได้ไปเพราะยังไม่ออกจากคุกนะฮะก็จะมีทริกไว้ด้วยแพทริกนะฮะแล้วก็ไปร้องเพลงกับผม
มีเพลงด้วยอ่ะ
เดี๋ยวเปิดให้
จะโดนบล็อกไหม
ไม่โดนเพราะว่ามันแคบ
นิดนึง
นิดนึงไม่นิดนึง
ผมรู้ว่ามี
夢のエンジン火をつけろ
ร้องมันเลย
俺は常なれ
เสียงอะไรอีกแม่งเร่ง volume อีก
光の速さで明日へ。
มันเพราะมากแล้วบางคนเขาเข้ามาคอมเมนต์ว่าพี่เพราะครับเพราะอะไรถึงร้อง
ว่าแล้ว
วันนี้มันลั่นฮอเลยที่คุณร้องกันอ่ะโอ้โห
ใช่ใช่ แล้วคนที่อยู่ข้างหน้าเป็นไง
เขาเห็นเขามีความสุขนะ
ความสุขครับเขารีบกลับกันเลยครับเก็บตัวเก็บตัวเก็บรีบกลับเลย
เออ เฮ้ยมันรีบกลับกันเร็วจัง
ใครร้องอะไรวะ
อันนี้ ก็คือเป็นงานสุดท้ายแห่งปีแล้วนะน่าจะหมดแล้วนะ
มีไหม
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
อันนี้ก็คือจัดเมื่อเดือนนี้เองเดือนธันวา
หรือมีอีกป่ะ
ก็มีแต่เป็นงานส่วนมากจะเป็นงานท้องถิ่นแหละครับ
นี่ อย่างนั้นเราก็อาจจะไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็อันนี้ก็จะเป็นอันนี้เป็นงานที่เท่าไหร่
เป็นเพื่อ 13
13
อ๋อเราไปทั้งหมดเนี่ยรังเทพเนี่ยส่งทั้งหมดเนี่ย 13 งาน
ปี นี้ 13 งาน
แต่ปีหน้านี่งานใหญ่ๆ
อ่า
เดี๋ยวให้พี่นั้น
ทั้งนั้นเลยนะ
ใช่ใช่
ดีกว่าเดี๋ยวให้พี่เฉินโพสต์ดีกว่าผมว่า
โพสว่า
13 ปีนี้1ปีงาน13งานได้ที่1ทั้งหมดกี่งานโพสต์ในหน้าเฟซที่ตั้งแต่
ได้ที่หนึ่งทั้งหมดกี่องค์
กี่องค์ทั้งหมดอะทั้งหมดกี่องค์รวมทั้งหมดในปีนี้
อ๋อกี่องค์อ๋อ เออว่ะว่าเราเออดีดีดี
รวบรวมแล้วได้กี่องค์อะไรเงี้ยครับจะได้แบบ
เออ
อะไร
เอาที่หนึ่งอย่างเดียวนะ
เออแล้วก็บอกลูกค้าช่วยมาซื้อหน่อยช่วงนี้รั่วนะ ซื้อไม่หยุดเลย
ซื้ออย่างเดียว
เออ
ขยันซื้อ
เพราะว่าตอนนี้คือก็อย่างที่บอกก็คือเศรษฐกิจเอ๊ะนี่กี่นาทีแล้วคะ
25ค่ะ
เฮ้ยคุยแค่นี้25 นาทีเลยเหรอ
เราไม่บอกเร็วๆไง10 กว่านาที
ก็เอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรื่องเกี่ยวกับว่าแนวโน้มอะไรการเติบโตเดี๋ยวเอาเป็นคลิปอื่นมันจะได้มีหลายๆคลิปหน่อย
นี่เรายังไม่โตอยู่เนี่ยอ๋อเราค่อยๆไป
เออ ใช่ใช่ใช่
ที่เรานะครับที่เราเคยสังเกตเรื่องการประกวดที่เคยคุยกัน
เมื่อก่อน
สมัยที่เราเดินกันแรกๆเมื่อ
เออ
คนที่ทำอย่างที่อย่างที่ร้านหลังเทพเยอะนะเยอะนะครับนะผมเห็นนะ
อ๋อ เอางี้ถ้าเรื่องนี้เล่าได้ก็คือว่า
ใช่ใช่
พูดชื่อเหรอ
ไม่พูดชื่อดีกว่าก็คือ
อ่า
ผมมาเดินประกวดมา10 กว่าปี แล้วผมก็จะเห็นคนที่แบบ
ทำแบบรังเทพ
บางทีทำเสื้อทำทีม
ซื้อทำ
อะไรอย่างเงี้ย
มีเป็นทีมเป็นอะไรมา
ผมเนี่ย ยังไม่เคยเห็นคือคนที่มาแบบเป็นทีมอะไรแบบรังเทพเนี่ย เหมือนเขามาไม่ถึงตรงเนี้ย บางคนก็เหมือนทะเลาะกันก่อนเลิกกันไป
ใช่
แยกย้ายกันไป
แยกย้ายแยกทีมแยกอะไรกันบางคนก็ไม่ได้ทะเลาะนะแต่บางทีเขาก็แบบเลิกเล่นพระก็มี
อืม
แยกก็มีเปลี่ยนแนวการเล่นก็มีเพราะว่าคนที่จะมาเล่นเดินอย่างเงี้ยต้องเล่นพระสวย
เราต้องมีใจใช่ไหมใจศรัทธาใจรัก
ต้องมีใจรักก็คือคนที่จะมาเล่นพระประกวดเดินอย่างเงี้ยคือต้องเล่นพระสวยแต่บางคนเขาก็เปลี่ยนแนวหรือว่ามีปัญหากันหรือว่าเลิกเล่น
เปลี่ยนแนวไป ความคิดเห็นไม่ตรงกัน
ก็มีก็คือถามว่าเยอะมีแบบ10
หลายลังอ่ะ
กว่าคนน่ะที่
เพราะเมื่อก่อนตอนนั้นทำรังเทพมา
มัน
ก็จะมีหลายลังนะ
มีหลายเจ้ามากที่ว่า
ขึ้นในลังเหมือนกัน
ขึ้นด้วยลังขึ้นด้วยคำว่าเทพ
แล้วก็ทำทีมแล้วก็ส่งประกวดมีหลายหลายหลายเจ้ามากถามว่าปัจจุบันนี้ก็ยังมีแต่ว่ามันเหมือนเขาเพิ่งเริ่มต้นมาปี2ปีหรืออะไรเงี้ย
แล้วเดี๋ยว
เหมือนรวมทีมกัน
แล้วเดี๋ยวก็ประมาณผมเห็นนะใช่ไหมก็งานสองงานก็ไม่เห็นอีกแล้ว
เออก็ คือบางครั้งมันก็พูดยากอย่างผมอย่างเงี้ยอยู่กับท่านรัฐมนตรีแล้วก็อยู่กับทุกคนในกลุ่มรังเทพเนี่ย มันเป็นมิตรภาพก่อนแล้วก็มิจฉาชีพ
ใช่ ผลประโยชน์ทั้งนั้น
เออ
ผลประโยชน์ทุกองค์
เกือบ จะดีเลย
ก็คือ ผมมารู้จักกับท่านรัฐมนตรีมาเนี่ย10 กว่าปีแล้วนะผมไม่เคยทะเลาะกับคุณเลยนะ
ไม่เคยครับ
ยกเว้นเวลาจะเลือกเนี่ยก็จะเอ๊ะเอ๊ะ
เรามีแย่งกันบ้าง
ขอได้ไหม
เอา
แย่งกัน
ออฟฟิศ
ออฟฟิศคืออะไร
ออฟฟิศครับออฟฟิศใหญ่
เออไม่แล้วก็คือเอางี้คือเราไม่เคยมีปัญหากันเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์หรืออะไรอย่างนี้ดีกว่าแล้วก็เหมือนกับว่า
ไม่มี
เวลาจะซื้ออย่างเงี้ยเขาก็เชื่อตาผมอย่างสันนี้เหมือนกันก็
ใช่ครับ
ผมก็ไม่เคยว่าสันแม้ว่าสันเนี่ยจะชอบเลือกตัวถูกๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
เกือบจะดีจะดีไม่ดีสักทีเลยเอาละครับ
เนี่ยโทรมาทุกทีเลยเนี่ย
เอาอีกแล้วเห็นไหม
นะครับพอพูดเรื่องนี้
เหมือนรู้อ่ะ
เนี่ยกำลังทำคอนเทนต์อยู่เนี่ยโทรมาทุกทีเอ้า
เอาเฮ้ยเฮ้ยคอนเทนต์
นี่
ป๊าป๊ากำลังทำคอนเทนต์อยู่นะ เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย มันจะเลียวไปไหม
เออ
เลียวไปไหมเนี่ย
เนี่ยเลียวมากเลยเนี่ย
โอ้โห
กำลังทำคอนเทนต์อยู่นี่โทรมาเฉยๆกำลังปั่นจักรยาน
ทำคอนเทนต์ทีไร
ปัญหาไม่ใช่ตอนทำคอนเทนต์นะครับถ้าพี่พูดเรื่องพวกนี้ทีไรนะ
เออ เออ
จะโทรมาทุกที
มันโผล่มา
เหมือนรู้เว้ยเหมือนรู้เว้ย
พี่เชื่อเห็นไหมครับ
มันเป็นเรื่องจริง
เห็นไหมครับผมเชื่อเรื่องนี้ไหมครับ
ใช่ไหม ใช่ก็อ่ะเอาโอเคก็อันนี้ก็จะเป็นที่มาที่ไปของรังเทพนะแต่รังเทพเนี่ย ผมมาประกวดมาเนี่ย10 กว่าปีแล้วประกวดเดินสายมีทีมรังเทพเนี่ยเราก็อยู่ด้วยกันไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
ผลประโยชน์ครับ
คือมันเหมือนกับ มันมีความที่จะพูดว่าอย่างไงเหมือนเรารักพระก่อน
ใช่
คือเราซื้อเนี่ยเราไม่ได้คิดว่าเฮ้ยอันนี้กูซื้อมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาไปขายคนนู้นคนนี้เพราะว่าสันก็เคยถามพี่ใช่ไหมว่าก่อนพี่ซื้อพระแพงอย่างเงี้ยพี่ต้องสันถามพี่ว่าไงนะ
ใช่ ครับ
ที่เหมือนพระราคาเรารู้ราคากลางมันอยู่เท่านี้
ราคากลางค่า60,000
พี่เฉินซื้อบางที 80,000 100,000อย่างเงี้ยบอกโหพี่เวลาพี่ซื้ออย่างเงี้ยพี่นึกถึงลูกค้าคนไหนเหรอหรืออะไรเงี้ย
พี่ซื้อ 100,000 พี่นึกหน้าลูกค้าคนไหนออกอะไรที่น้องสันมาถามพี่แล้วพี่ตอบว่าไง
นึก หน้าลูกค้าคนไหนหรืออะไรใช่ครับ พี่ไม่เคยเวลาซื้อพระพี่ไม่เคยนึกถึงหน้าลูกค้า พี่ต้องซื้อพระที่พี่สวยถูกใจพี่ก่อน
ก็คือเราต้องใจรักก่อนไงก็มัน
ใช่ครับ
แต่ผมก็รักนะ
อ่า
รักพระกลับบ้าน ไม่รู้หรอกสัตว์ไม่รู้หรอกไม่เคยเช็ค
เออ
วันนั้น
ผมถึงอยู่ได้ไงถึงบอกแล้วผมถึงอยู่ได้ผล
เออ
พี่เฉินโทรมาบอกสันพี่เห็นพระมันหายไปไหนสององค์วันนั้น
ประโยชน์
เออ
ผมบอกผมก็จำไม่ได้แล้วมันเยอะมากพระผมเนี่ย
เออ
เห็นไหม
ไปไหนวะเนี่ยก็นั่งนึกกันนึกกันไปนึกกันมาอ๋อขายไปแล้ว
เออ ไม่แล้วพี่ไปไล่ดูไงเย็ดเข้ขายลูกค้าไปฮะ
อ๋อมีหายบ้างไหมผมเป็นคนที่รักนะ
ฮะ ไม่หายถ้าหายก็จำไม่ได้ ก็เนี่ยมันเป็นที่มาที่ไปก็คือเราซื้อพระเนี่ยเช่าเนี่ยด้วยความที่เรามีใจ
ใจรักก่อนเราศรัทธาก่อนเราไม่ได้มองแบบที่ว่าคิดว่าจะซื้อมาขายไปเพราะว่าอะไรคืออย่างตัวผมเนี่ยผมที่บ้านก็มีธุรกิจของผมอยู่คุณ
ได้
ท่านรัฐมนตรีก็มีธุรกิจ
ครับ
เขาอยู่
ครับ
สันเขาก็มีธุรกิจของเขาอยู่ก็คือทั้ง3คนเนี่ยเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องฟอก
ใช่
ผมมีซ่องโจรไงครับผมบอกผมรักไหมรักทุกอย่างครับ
ทุกคน เกือบจะดีอยู่แล้วใช่ไหม
เกือบจะดี
ก็คือเอาง่ายๆว่าทุกคนเนี่ยที่มารวมตัวกันอ่ะ
มีธุรกิจอยู่แล้วแล้วกันผมว่าบ้าน
ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เราอ่ะ
จะขายก็ได้หรือว่าจะไม่ต้องเร่งรีบอ่ะเพราะว่าเรามีธุรกิจที่บ้านรองรับเอาอย่างนี้แล้วกัน
ใช่ ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้เราแบบขายคือเราไม่รั่วประมาณนั้นแต่เราก็ไม่ได้
ซื้อพระหรืออะไรที่ว่าเกินตัว
เราไหวเราก็เช่าเราเช่าด้วยความที่ว่าเรามีใจรักแต่ว่าพระจะมาอยู่ในรังเทพได้ก็ต้องสวย
ใช่ สวยก่อนสวยก่อน
ใน
สวยก่อนทำที่หลัง
สวยก่อนเราเน้นคุณภาพสวยก่อน
พี่แล้วพี่คิดว่าที่เขามีหลายๆกลุ่มหลายๆทีมมาเสร็จแล้วอยู่ดีอยู่เห็นไม่กี่งานแล้วอยู่ดีหายไปน่าจะเป็นเพราะสาเหตุ
ไม่มีผลประโยชน์
อ่ะ
มันมาหลายอย่างแต่ว่าเรื่องผลประโยชน์เนี่ยมันก็มาเป็นอันดับต้นๆแล้วก็บางทีอาจจะ
ครับ
ก็ส่วนใหญ่ก็ผลประโยชน์ไม่ลงตัว
ไม่มีผลประโยชน์เราอะผลประโยชน์เราถึงอยู่กันได้
แต่เราเป็นมิตรภาพกัน
ใช่เป็นมิตร
แล้วเราก็เป็นมิจฉาชีพ
มิตร กำลังจะมิตรเลยไม่มิตรต่อรอยใช่ไหม มีจอจาน
อ่า
ก็โอเคมาวันนี้พูดก็พอหอมปากหอมคอแล้วก็คือทั้งหมด 13 งานนะฮะแล้วก็
เฉพาะปีนี้
เฉพาะปีนี้นะ
เดี๋ยวจะรวมให้ว่ากี่องค์ใช่ไหม
เดี๋ยวรวมกี่องค์
พี่ลงให้ดูหน่อยครับปีนี้กี่องค์อยากเห็น
ที่หนึ่งโบแดงอย่างเดียว
ตอนจบเดี๋ยวลงใน
จังเลย
Facebook ด้วย
แล้วปีหน้าเราก็จะทำสถิติมากขึ้น
ก็จะทำอย่างเงี้ย
ให้มากขึ้นหรือน้อยลง
ใช่ใช่เหมือนทำลายสถิติต้องทำลายสถิติ
เออ
แต่อย่ามากขึ้น
ตลอด
ใช่ใช่
เลยดีกว่าเงินหมดเยอะแน่
เงินหมดก็หน้าที่คุณ
โอ้
ใช่ไหม
องค์ไม่ใช่หลักพันนะครับแต่
ลูกค้ามาโอเคได้งั้นตามนี้
โอเค
ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด
subscribe กดแชร์พวกเราคนรังเทพนะครับวันนี้ตัวผมเฉินรังเทพ
สวัสดีครับ
แล้วก็พระรุณีเครือข่ายคนรังเทพน้องสันรังเทพนะฮะโอเคแล้วก็หนูมาเข้า
ครับ
อย่าคิดมาก
รอบหน่อยนะจะ
โอ้โห
ใส่กางเกงแล้ว
อย่าคิดมากไม่มีอะไร
นี่แล้วก็หนูในโกดจังรังเทพขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีคร
สวัสดีไม่สักเพลงเหรอั
บ
เจ็ดเยอะ
กาบา อาบายนามีได้กิน
อ๋อเดี๋ยวโดนตัดพอแล้ว
โอเค